สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับเพจ Weekend Camping นะครับในทาง Channel YouTube แล้วก็ Instagram อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ พวกเราจะมารีวิวเต็นท์ Snow Peak Vault นะครับ ซึ่งเป็นเต็นท์ที่พวกเราใช้กันเป็นประจำนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 7 แล้วนะครับ ที่เรานำออกทริปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูกันนะครับ เริ่มแรกนะครับก็แกะถุงบรรจุเต็นท์มานะครับ ก็ จะมีตัว inner นะครับ อันนี้เป็น inner นะครับ ก็เป็นขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับก็จะมีตัว ถุง ใส่สมอบกนะครับ ตัวสมอบกเนี่ยก็จะเป็นสมอบกอลูมิเนียม นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้งอละนะครับ ผมก็ได้อัปเกรดใหม่มาเป็นสมอบกแบบเหล็กหล่อแทนนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว flysheet นะครับ ซึ่งจะมีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่และยาวนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีตัวถุง นะครับใส่ ตัวโครงของเต็นท์นะครับ ซึ่ง โครงของเต็นท์เนี่ยจะมีทั้งหมด3โครง3โครงหลักๆนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีตัวคู่มือนะครับที่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ อันนี้นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยซื้อเป็นตัวTTNT Pack นะครับที่มี tarp นะครับ ก็แต่วันนี้เราไม่ได้กาง tarp ก็เราจะกางแค่เต็นท์ให้ดูก่อนนะครับ ตัวคู่มือก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นจะบอกวิธีกางโดยละเอียดนะครับ น้ำหนักของเต็นท์นี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 7.9 กิโลนะครับ แกะกล่องเรียบร้อยงั้นเราไปกางเต็นท์กันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกเราก็ตั้งโครงก่อนนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวนี้มันจะเป็นเสาอลูมิเนียมที่สามารถเอามาต่อกันได้นะครับ ที่ถืออยู่เนี่ยก็จะเป็นเสาเล็กนะครับ ที่จะอยู่ริมทั้งสองด้านนะครับ พอตั้งโครงเสาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำเสานะครับมาเสียบตรงปลายของเต็นท์นะครับ อันนี้เราจะเริ่มจากปลายฝั่งท้ายของเต็นท์ก่อนนะครับ ก็เสียบลงไป จากนั้นเนี่ยก็เอาเดือยที่อยู่ตรง ปลายของตัวเต็นท์นะครับ มาเสียบที่ตรงโครงไว้นะครับ มันจะเสียบยากหน่อยนะครับ ตรงนี้ นะครับก็ค่อยๆเสียบลงไปนะครับ พอเสียบปุ๊บสองฝั่งโครงมันก็จะขึ้นเป็นส่วนโค้งของเต็นท์ให้เห็นเป็นทรงแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาทำเหมือนเดิมนะครับ ในโครงตรงกลางที่เป็นโครงที่มีขนาด ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็นำเดือยมาเสียบ ตัวโครงนะครับ ให้มันขึ้นเป็นทรงของเต็นท์นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตว่าเมื่อเราเสียบลงไปแล้วเนี่ยถัดจากนั้นเนี่ยมันจะมีตัว ที่ล็อก ตัว flysheet กับตัวโครงเต็นท์นะครับอันนี้เราก็ล็อกให้เรียบร้อยนะครับจะทำให้เต็นท์แน่นหนาขึ้นแล้วก็สามารถสู้ลมได้ดีขึ้นนะครับ เมื่อ ยึดโครงกลางเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการยึดโครงด้านหน้า นะต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ทำเช่นเดิมนะครับ หลังจากยึดโครงทั้ง3โครงเสร็จแล้วนะครับเราก็มาทำการตั้งเต็นท์ให้เป็นทรงนะครับโดยการที่จะ ยึดสมอบก2จุดบริเวณด้านหลังก่อนนะครับ ตั้งโครงแล้วดึงให้ตึงจากนั้นก็ยึดสมอบก ตอกให้เรียบร้อย กดลงไปตอกให้แน่นนะครับ เมื่อเรายึดสมอบกด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาดึงตัวเต็นท์ที่อยู่ด้านหน้าให้มันเกิดเป็นเต็นท์ทรงอุโมงค์นะครับง่ายมากนะครับ ดึงให้ตึงแล้วก็ ปักสมอ2ตัวด้านหน้า เพียงแค่การตอกสมอ4ตัวก็ทำให้เต็นท์ Snow Peak Vault ของเราเนี่ยเกิดเป็นทรงเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ลงเชือกโดยรอบของตัวเต็นท์ให้ครบนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะมีสมอที่ต้องลง ประมาณ24ตัวนะครับเราก็ลงให้ครบถ้วนเพื่อความแข็งแรงและสวยงามของเต็นท์นะครับ ข้อดีของเต็นท์ทรงอุโมงค์อย่าง หนึ่งก็คือเราสามารถกางเฉพาะ flysheet ทำเป็น shelter สำหรับนั่ง หลบแดดได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องใส่ inner ตรงประตูหน้าของเต็นท์ก็สามารถม้วนเก็บและทำเป็น terrace หลังคาเพื่อใช้กันฝนและบังแดดได้นะครับ โดยเพื่อนๆสามารถซื้อเสามาเสริมได้อีก เพื่อทำเป็น terrace ฝั่งละ 1 คู่ รวมทั้งหมดก็เป็น 4 ชิ้นนะครับ ในเซตมาตรฐานของเต็นท์ไม่ได้มี ground sheet มาให้นะครับ ต้องซื้อแยกต่างหากหรือสั่งตัดพิเศษ จากนั้นเราก็มากาง inner ที่อยู่ข้างในนะครับ โดยที่จะมีตัวยึดอยู่ฝั่งละ 5 ตัว เราก็ดึงให้ตึงแล้วก็กางให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ กางง่ายมากเลยเต็นท์รุ่นนี้ ตัวประตูเนี่ยจะมีเป็นประตู 2 ชั้นนะครับ ฝั่งด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวมุ้งนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะถี่พอสมควรนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นผ้าทึบนะครับ ไว้ปิดเวลาหนาวหรือว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็จะมี 2 ซิป ด้านในนะครับก็จะนอนได้ประมาณ 4 คนนะครับ ประตูฝั่งด้านหลังก็จะมีตัวที่เก็บของรวมถึงฝั่งด้านหน้านะครับ อย่างละ จุด เดี๋ยวเรามาดึงสมอ โดยรอบเต็นท์ให้ครบดีกว่านะครับ จะได้เห็นว่าเต็นท์รุ่นนี้เนี่ยมี detail เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมลืมบอกราคาของเต็นท์รุ่นนี้ไป ราคาเต็นท์มาตรฐาน 11,900 บาท ส่วนเต็นท์รุ่นที่มี tarp ราคา 19,800 บาท กางเสร็จแล้วครับ เต็นท์ Snow Peak Vault ของเรา ดึงเชือกลงสมอครบทุกด้านสวยงามเลยครับ กางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมพาเดินรอบๆเต็นท์กันครับ ตรงประตูด้านหน้าเนี่ยจะมีประตูด้านข้างที่สามารถเปิดได้นะครับ เปิดเพื่อระบายอากาศตอนกลางคืนก็ได้ หรือว่า ในยามที่เราต้องการทางเข้าออก2ทางนะครับ ก็จะเปิดอย่างนี้ แล้วก็สามารถม้วนได้นะครับ เต็นท์มันก็จะโปร่งขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันมีเปิดแค่ด้านเดียวนะครับ อีกฝั่งหนึ่งมันไม่ได้เปิด ด้านหลังของเต็นท์ก็จะคล้ายๆกับด้านหน้านะครับ สามารถดึง flysheet มาทำเป็น terrace ได้นะครับ โดยที่เราก็ปักเสาเพิ่มอีก2เสานะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้จริงๆผมว่าสวยงามเพราะว่าเชือกแล้วก็สมอที่ขึงโดยรอบนะครับ สังเกตได้ว่าตัวโครงตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นโครงที่สูงนะครับ ในขณะที่โครงตรงปลายอีก2ฝั่งเนี่ยมันก็จะต่ำนะครับ ตัวเต็นท์เนี่ยความสูงด้านในเนี่ยประมาณ 1.50 เมตรนะครับ ก็ไม่ได้สูงถึงขนาดยืนได้ แต่ก็ไม่ได้ต่ำจนเกินไปนะครับ ยังทำให้สามารถระบายอากาศได้ดีอยู่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเต็นท์ Snow Peak Vault นะครับของพวกเรายังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์ติดตามและกดแชร์ Weekend Camping ด้วยนะครับ ทั้งช่องทาง YouTube Instagram แล้วก็ Facebook พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ